Succulent of the Day วันนี้นะครับ พามารู้จักกับ Operculicarya pachypus น้องคนนี้นะครับก็กระจายพันธุ์อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะมาดากัสการ์นะครับ ฟอร์มเขาเนี่ยจะเป็นไม้พุ่มโปร่งๆ แล้วก็ยังเป็นบอนไซธรรมชาติด้วยนะ คือยังไงก็คือว่าตัวลำต้นของน้องเขานะครับ จะใหญ่แล้วก็มีโขดที่อ้วนมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ส่วนกิ่งก้านเนี่ยที่แตกซิกแซกแบบนี้สามารถตัดแต่งให้คล้ายเหมือนบอนไซได้ แล้วก็ยังเป็นไม้อวบน้ำอีกชนิดนะครับ ที่ผมแนะนำว่ามือใหม่ที่อยากเลี้ยงไม้อวบน้ำแปลกๆแบบนี้นะครับ สามารถเลี้ยงได้ เพราะว่าเลี้ยงง่ายมากอีกนิดเดียวเนี่ยก็ฝากเทวดาเลี้ยงได้เลยนะ เพียงแค่ว่าเราต้องรดน้ำให้เขาบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เลี้ยงกลางแจ้งในไทยได้แบบสบายเลย แต่ก่อนเนี่ยน้องคนนี้เนี่ยจะบอกว่ามีราคาที่แพงมากนะ เพราะว่าเมล็ดก็แพง เพาะออกมาแล้วเนี่ยงอกน้อยมากๆ อย่างตอนนั้นที่ผมเริ่มเพาะน้องคนนี้เนี่ยเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนนะครับ สัก100เมล็ดเนี่ยงอกมาอยู่2ต้นนะครับ นี่ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ แล้ว ก็เป็นอะไรที่งอกยากนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง แล้วก็การตัดรากเขาเนี่ยครับไปชำนะ ซึ่งการขยายพันธุ์แบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้ต้นเขาเนี่ยมีราคาที่ถูกลง มือใหม่สามารถหาซื้อได้นะครับ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็ต้องมีดอกนะครับ ซึ่งกว่าเขาจะออกดอกเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนับ10 ปีเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Kitti's Nursery ไว้ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย